Saraburi เขต2ของพวกเรา เราเป็นครอบครัวเราเดินหน้าไปด้วยกัน ครูนักเรียนมิตรภาพที่สร้างสรรค์ เป็นความผูกพันของเรามายาวนาน
มหกรรมวิชาการ Saraburi 2 สานพลังการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Saraburi เขต 2 ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาในสถานศึกษา จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรม มหกรรมวิชาการ Saraburi 2 สานพลังการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ เพื่อสะท้อนการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะการคิด สู่การพัฒนานวัตกรรม ถอดบทเรียนของสถานศึกษา เผยแพร่สู่สาธารณชน เป็นกลไกสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง
กิจกรรม มหกรรมวิชาการ Saraburi เขต 2 การแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศในวันนี้นะครับ จุดประสงค์เพื่อสะท้อนผลการทำงานของเขตพื้นที่ตลอดปีงบประมาณ ในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ของสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดทั้งนโยบายของเขตพื้นที่นะครับผ่านกระบวนการจัด นิทรรศการของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ต้นแบบโรงเรียนคุณภาพนะครับโรงเรียนขนาดเล็กที่ขับเคลื่อนคุณภาพได้ดี โรงเรียนต้นแบบประวัติศาสตร์ นะโรงเรียน ที่มีกิจกรรมเลิศหลายรูปแบบลักษณะได้มาจัดนิทรรศการ แสดงผลงานนักเรียนและก็ที่สำคัญก็คือมีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านเวทีวิชาการเชิญวิทยากรมาพูดคุยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะได้สะท้อนเห็นว่าเขตพื้นที่ของเราได้ดำเนินงานมาตลอดปีประสบความสำเร็จ นะครับมีผลงานเชิงประจักษ์ซึ่งวันนี้ก็ หลายโรงเรียนทั้งครูทั้งผู้บริหารบุคลากรได้มาร่วมกัน นะครับแล้วก็เชื่อว่ากิจกรรมนี้ก็จะส่งผลต่อการพัฒนาการศึกษา แต่แน่นอนที่สุดแหละครับ การจัดงานก็ต้องมีกระบวนการทบทวนกระบวนการสำรวจความพึงพอใจซึ่งจะนำไปสู่กระบวนการพัฒนาปรับปรุงปีต่อไป นะครับก็ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่สนับสนุนโรงเรียนทุกแห่งที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ทำให้งานลุล่วงด้วยดีเป็นผลสำเร็จของสำนักงานเขตพื้นที่
ในการจัดกิจกรรม มหกรรมวิชาการ Saraburi 2 สานพลังการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ ในครั้งนี้ โรงเรียนได้มาจัดนิทรรศการการแสดงผลงาน ได้แก่ โรงเรียนในโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนต้นแบบประวัติศาสตร์ โรงเรียนที่มีการขับเคลื่อนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ที่เป็นแบบอย่างที่ดี สถานศึกษารางวัลพระราชทาน สถานศึกษาที่รับรางวัล สถานศึกษาปลอดภัย และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Saraburi เขต 2 และองค์กรภายนอก ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนการศึกษา
Saraburi 2ต้องเป็นหนึ่ง